สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาฝึกพันใบเตยใบใหญ่ ใบเตยหอมใบใหญ่มากค่ะ ดูเลยนะคะ แข็งมากเลยค่ะ แข็งมากค่ะ
พูดไปเรื่อย
ใบเตยหอมมากเลยนะคะเนี่ย ยิ่งเหี่ยวยิ่งหอมค่ะ ใบเตยนี้หอม หอมประมาณเดียวกับใบเตยต้นเล็กๆอะค่ะ แต่ว่าเขากลายมาจากใบเตยต้นเล็กค่ะ มาเป็นใบเตยหอมยักษ์ ดอกเดียวพอเลยค่ะ ดอกเดียวทำได้หนึ่ง หนึ่งกำใหญ่ๆเลย วันวาเลนไทน์สั่งได้เลยนะคะ ใบเตย ดอกกุหลาบใบเตยหอมค่ะ สานลงนะคะ ต้องสานลง ไม่อย่างนั้นเอาไม่อยู่ค่ะมันแข็ง สานลงข้างล่าง เจาะด้านหลังนิดนึง แข็งมากค่ะ เจาะด้านหลัง เหน็บไป เจ็บค่ะ หอมฉุยค่ะ
ๆแต่ถ้าให้สวยงาม
จะให้สวยงามต้องตกแต่งด้วยเตยเล็กอีกหนึ่งต้น อย่างนี้ค่ะ แต่จะการไหว้พระ หรือว่าใส่บาตร พรุ่งนี้วันพระค่ะ สวยไหม แค่นี้ค่ะ